สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะมาบอกวิธีการกำจัด เพลี้ยแป้งนะคะ ด้วยวิธีที่ของใช้ใกล้ๆตัว เพลี้ยแป้งจริงๆก็เกิดขึ้นได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้นอะโลนะคะ เขาก็ขึ้นที่บริเวณกาบใบแบบนี้นะคะ วิธีการกำจัดของเราในวันนี้หลังจากที่เราทดลองแล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็เพลี้ยของเราหมดไปนะคะ จะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพลี้ยแป้งขาวๆนะคะ โดยปกติทั่วไปก็คือใช้วิธีการ ใช้น้ำยาซันไลต์นะคะ แต่วันนี้ Tangmo WOW ไม่ได้ใช้น้ำยาซันไลต์นะคะ มีอีกวิธีหนึ่งที่ใช้แล้วได้ผลดีนะคะ เพลี้ยแป้งนี่นิสัยของเขาจะแพ้ความลื่นนะคะ สารเคมีที่มีการลื่นแล้วก็จะทำให้ตัวเพลี้ยแป้งของเขาลื่นไถลออกไปนะคะ ก็จะทำให้เพลี้ยเหล่านี้ ถามว่ากำจัดง่ายไหมก็กำจัดง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากแต่เรามัน สังเกตและอย่าให้มีปริมาณเยอะ เพราะว่าถ้ามีปริมาณเยอะการ กำจัดออกไปก็จะต้องใช้เวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็แก้วน้ำนะคะ นี่ ครีมนวดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ครีมนวดจริงๆมีคุณสมบัติในการลื่นนะคะ นุ่มลื่น ความลื่นของครีมนวดนี่ก็จะทำให้ เพลี้ยแป้งของเราลื่นไถลออกจากใบนะคะ ตัวไม่สามารถเกาะได้ ฉะนั้น สิ่งที่เขาดูดบริเวณกาบเลี้ยงของใบนะคะ ก็จะทำให้ลื่นไหล แล้วก็หลุด ไปในเวลาอันรวดเร็วนะคะ เราก็มาผสมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นหัวปั๊มนะคะ เราก็กดประมาณ2ทีต่อการใช้1ครั้ง ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ผสมน้ำประมาณ1ช้อนโต๊ะถึง2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็คนเลยค่ะ คนให้เนื้อครีมนะคะละลาย นี่นะคะ เมื่อเราคนเนื้อครีมละลายแบบนี้นะคะ เราก็ตามซอกที่ลึกนะคะ เราก็ใช้ คัตเติ้ลบัดนะคะ จิ้มถู ไปตามซอกต่างๆนะคะ ที่ตัวเขาอยู่ วิธีละลายนี่ก็คือละลายแบบเข้มข้นนะคะ เพื่อที่จะให้ เพลี้ยแป้งหลุดได้ง่ายนะคะ จิ้มถูตามซอกใบก่อน เพื่อให้ ตัวเขาหลุดเป็นบางส่วนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาราด วิธีราดก็คือราดจากยอดใบนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เมื่อเราราดแล้วนะคะ ก็จะเกิด น้ำขังอยู่แบบนี้นะคะ ทิ้งไว้สักพักตัวของเขาก็จะเริ่มกระดุกกระดิกนะคะ เพราะความลื่นอยู่ที่ซอกใบนะคะ จะทำให้เพลี้ยเกิดปฏิกิริยานะคะ แล้วถ้าตามซอกไหนลึกเกินไปเราก็ เทอีกรอบหนึ่ง เทด้านปลายนะคะ เขาจะลงไปด้านล่างเองอัตโนมัติ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ เห็นไหมคะ ตัวเพลี้ยจากตรงนี้ก็เริ่มกระดุกกระดิก ถ้าตรงไหนเราทาไม่ถึงแล้วก็ใช้จิ้มนะคะ หมักทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวต้นไม้เราตายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ รดด้วยน้ำสะอาด ฉีดด้วยสเปรย์นะคะ ด้วยน้ำสะอาด เพียงเท่านี้เพลี้ยของเราก็จะหลุดร่วงออกไปได้โดยง่ายๆ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ